ครับพี่นิยมครับลุงทิวามงคลและเบอร์ 79 สหรัฐประจำแท่นครับ ส่วนรวมเพื่อนมิตรพักครับ เบอร์ 4 ครับพี่ฟางชคอนพี่แน็กเบอร์ 2 ครับ เอมาโนดครับเบอร์ 3 ครับ
ไอ้บาสให้ไปดีบาส
พี่ต่อเบอร์ 15 ครับพี่ท็อปเบอร์ 13 ครับพี่โจมนตรีเบอร์ 9 และเอฟราซาริฟเบอร์ 10 พี่โน้ตทรงวุฒิเบอร์ 33 เอาละครับเกมเริ่มมาดูครับ เด็กๆก็ลองดูนะครับว่า เขาเล่นกันยังไงยืนตำแหน่งแบบไหน
เอา หลังสองพอหลังสองพอหลังสองตัวพอ
นะครับ เวลาขยับดูนะครับขยับยังไงครับเวลาเล่น
เยี่ยมมากเยี่ยมมากโอ้ย
ใน วีหลายท่านก็เป็นนักบอลที่มีดีกรีนะครับ อย่างเช่นพี่ยมนี่ก็มีดีกรีนะฮะ38หรือ39ไม่แน่ใจนะพี่ยม พี่แพทนี่ก็เทพศิรินทร์นะฮะ เนี่ยครับพี่แพทเบอร์11นี่นะครับเนี่ยเทพศิรินทร์เก่าครับ ผมไม่น่าชมเลยส่งพลาดเลย
ชัวร์ให้ชัวร์ให้ชัวร์หน่อย
ย้อนกลับมาครับ พี่ออส
ให้ชัวร์เน้นชัวร์หน่อย
ยัดลูกนี้แม่หลอกแล้วซ้ำไหมแม่ไม่ทันครับ
ตัวน้ำเอาเพิ่มได้พี่น้ำอะไร
เป็นลูกตั้งเตะครับ ยัดอีกทีครับลูกนี้แม่ออกไปครับ ยาวมาก็
โอ้ยบางย้อนบางย้อนโอ้ย
รวมเพื่อนครับ ออกไปครับรวมเพื่อนได้ทุ่ม
เดี๋ยวไปถึงบางย้อนเฮ้ยเซตเอา ไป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 
เอาลูกนี้ว่าไง โอ้โหดีออกมาทันมา